แม่นเนาะข่อยทั้งซื้อเป็นซื้อเป็นใหม่ก็ยากฮอดบาดนี้
หวัดดีครับมื้อนี้เช้าวันเสาร์ที่15นะครับพฤศจิกายน 2568 ครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัด วันเสาร์นะครับอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตลาดย่าไปน้ำถนนนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งนะครับนะครับ หัวมุมนะครับไข่โอ้เริ่มจากกล้วยผัก อันนี้ผักลืมผัวบ่ครับบ่แม่นบ่โอ้แม่น อันนี้ผักลืมผัวมาแล้วเนาะยามหนาวนี่เนาะจานจักบาทล่ะ โอ้สิบบาทหนึงเนาะผักลืมผัวได้อครับทิปน้ำเพิงก็มี
ฝากแล้วแล้วเอานั่นแล้ว
ปิ้งไก่บ้านเนาะ
เออเอาอีก
แนวหายากตัวปิ้งไก่บ้านเนาะ
ครับผมหายากกะจังว่ามันหายากนะมัน
อันนี้เป็นไก่ดำบ่
ครับผมมันออกดำแนวนี้เนาะ
โอ้ไก่ดำ
ครับผม มันดำกระเทิน
เห็น เห็นอยู่หมองเดียวได้นี่ที่เอามาปิ้งเนาะไก่ดำเนาะหายากเลย
ครับ มันก็ขายยาก เขาว่าไก่ไฟใหม่เฮีย
เอา เอาบ่
เออมันปิ้งแล้วมันคือไก่ไฟใหม่
โอ้ มันดำ
เออมันดำ
แต่ว่ามีประโยชน์ได้ไก่ดำเนาะ
บ่มีครับบ่มีบ่มีบ่มีประโยชน์หยังเลย
นี่ เอามีคุณค่าทางอาหารแล้วไก่ดำเห็นเขานิยมไหม
มัน
สกลนครนะ
โอ้ยก็บอกเอามันไปคล้ายๆคือเฮียโฆษณาเนี่ย
บ่แม่น <laughs>
ท่านเขายังสิมีโรงพยาบาลเนาะ
จักบาทแล้วเนี่ย
ก็ตามน้อยตามใหญ่เลยครับผม
อืม สามหน่อย โอ้นั่นราคาสามสิบหกสิบแปดสิบ
ครับผม
โอ้ขายดีเนาะ
ครับผม อันนี้มันเป็นไก่พันธุ์
โอ้นั่นไก่พันธุ์
ครับผม
อันนี้เป็นไก่บ้าน
ครับผม
ไก่บ้านสีแพงจักหน่อย
ครับผมเพราะว่ามันโลหนึ่งมันก็ร้อยเศร้าแหละช่วง
หก โอ้มัน มันมันหายาก
มันหายากครับผม
ตลาดนัดวันเสาร์ทุกมื้อเนาะทุกวันเสาร์ทุกวันเสาร์
ครับผม ทุกวันเสาร์ครับผม
นี่ครับผู้ปิ้ง
ครับผม
เจ้าเดิม
ครับผมครับผม
ครับผมเนี่ยไก่บ้านไก่บ้านปิ้งไก่ดำครับ หายากเลย
อืม
หกสิบบาท อืม
ครับผมหกสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบก็มี
แปดแปดสิบ
อันนี้เป็นไก่พันธุ์
ครับผม
อ๋อขายดีเลยนี่ลูกค้าหลายขนาดเลย
ครับผมครับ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 ผมเอาขอบคุณครับผม
แม่นหยังกลมออดหลอดใส่กรอกบ่นั่น
ครับใส่กรอก
โอ้บ่ใส่กรอกไก่บ่
บอครับ
บ่ <laughs> เรียกว่ามันใส่กรอกไก่
ใส่กรอกคนครับผมใส่กรอกคน
ใส่กรอกคนบ่ เอา เอาขายดีเด้อ
ใส่กรอกคน ครับผมอ่าโชคดีหัวหน้าครับให้เขากดไลค์กดแชร์หลายๆ
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
คนเบิ่ง ทั่วโลกเลย
ขายดีขายดี
ครับผม
คุณย่าได้หยังมาขาย
ได้พักดังคมดังสุ่ม
ผักขมผักสมกล่องเท่าไหร่คุณยาย
ต้องละสิบบาทค่ะ
บอกครับไปยายผมซื้อให้สองอันนะยาย